อย่างเวลาเกิดอุบัติเหตุเนี่ยค่ะทางภาครัฐมีการช่วยเหลือไรเดอร์หรือว่าผู้ขับขี่จักรยานยนต์ยังไงบ้างคะ
ในภาครัฐนะครับมันจะมีกฎหมายอยู่ฉบับหนึ่งเรียกว่า พระราชบัญญัติคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถนะครับเขาเรียกว่าเป็นประกันภาคบังคับนะครับที่ผู้ใช้รถไม่เฉพาะไรเดอร์แหละผู้ใช้รถทุกประเภทนะครับจะต้องทำประกันภาคบังคับที่เราเรียกกันว่าพรบ
ค่ะ
ซื้อพรบแล้วยังทำพรบแล้วยังนั่นคือประกันภาคบังคับนะครับซึ่ง
ค่ะ
ประกันภาคบังคับเนี่ยมีความสำคัญยังไงนะครับก็จะเป็นการเหมือนการทำประกันหมู่ของคนทั้งประเทศเลยนะครับถ้าเกิดมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นเนี่ยครับเขาใช้เงินกองทุนจากกฎหมายตัวนี้ครับเยียวยาชดเชยค่าเสียหายให้
อ
ขั้นต้นืก็
ม
15,000 บาทนะครับถ้าเกิดว่ามีความบาดเจ็บ มีค่าเสียหายจริงหรือทรัพย์สินเสียหายจริงมากกว่านั้นก็สามารถได้รับการชดใช้ตามวงเงินที่กฎหมายกำหนดไปนะครับตรงนี้ก็อยากจะฝากนะครับเพราะว่าเท่าที่ทราบเนี่ยมีประชาชนนะครับแล้วก็ผู้ใช้รถใช้ถนนจำนวนเยอะเลยที่ยังไม่ได้ทำพรบภาคบังคับนะครับซึ่งจริงๆเป็นความผิดนะครับต้องทำแล้วก็ทำแล้วท่านจะได้สิทธิ์ในการที่จะป้องกันในกรณีที่เกิดอุบัติเหตุก็ได้รับเงินเยียวยาตามที่กฎหมายกำหนดนะครับ
อืม อย่างนี้เวลาที่เกิดอุบัติเหตุอะค่ะการทำพรบจะช่วยเหลือคนที่บาดเจ็บถูกไหมคะ
ใช่ครับ
มากกว่าฝั่งที่ผิด
ใช่ครับคือเบื้องต้นตามกฎหมายเนี่ยจะเยียวยาให้ก่อนเลยนะครับจะเยียวยาให้ก่อนเลยส่วนผลของคดีจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวไปว่ากันอีกทีหนึ่ง
อืม อ๋อ
นะครับเพราะฉะนั้นอยากให้ทำไว้ทุกคนทำไว้บาดเจ็บตอนแรกสุดไม่ว่าใครผิดใครถูกไม่มีเงินจ่ายค่ารักษาพยาบาลเนี่ย
ค่ะ
ตรงนี้เงินกองทุนของพรบเนี่ยจะจ่ายให้ก่อน นะครับส่วนจะผิดจะถูกเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงครับ
อืม ค่ะก็ถือว่าเป็นอีกประกันหนึ่งที่บังคับจำเป็นจะต้องทำนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ จำเป็นต้องทำ